รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งมาฝาก หนึ่ง คันครับ SUV สภาพสวยๆนะครับ คันนี้ Pajero ครับ ปี สองพันสิบ นะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลเทอร์โบ สวยๆ แรงๆ ประหยัดเลยครับ ใครที่สนใจอยากได้รถครอบครัวนะครับ วันนี้สภาพสวยๆ มาฝากเลยครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หกพัน ต้นๆนะครับ ใครสนใจนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ ภายในงามๆเลยนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนภายในสวย เจ็ดที่นั่งสวยๆเลยนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ สวยมากๆนะครับ เป็นดีเซลออโต้เทอร์โบนะครับ ขับสบายประหยัดแรงแน่นอนนะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ครบจบแน่นอน พื้นที่กว้างขวางนะครับ ภายในงามๆเลยนะครับ เบาะแถวสองแถวสามพับได้ แอร์สามแถว เย็นทั่วถึงสะดวกสบายดูภายในนะครับ งามๆนะครับสภาพนี้ราคานี้ถูกใจสมาชิกนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ใครเครดิตดี รอรับรถไปใช้งานได้เลยนะครับ รถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะครับ จัดส่งทั่วไทย เบาะแถวสองแถวสามพับได้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ ชมเช็คทดลองขับนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซลออโต้เทอร์โบนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับ SUV ต้องสภาพนี้กว้างๆแบบนี้นะครับ ก็ชมได้เช็คได้นะครับ ภายในสวยๆนะครับ แอร์เย็นทั่วถึงนะครับ สามตอนมีครบจบเลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ รถสภาพโดยรวมก็คือสวยแบบนี้นะครับ หาไปใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้า รถโดยรวมก็คือสวยสภาพดีมากๆนะครับ หาเอาไปใช้งาน มาดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้ขับ SUV สวยๆแล้วนะครับ ถึงปีจะเก่า แต่รถก็ยังดูดีสภาพดีมากๆ และประวัติก็ชัดครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ มาแล้วครับ ดีเซลออโต้เทอร์โบ ปี สองพันสิบ สภาพพร้อมใช้ขับได้สบายใจขับได้ทั่วไทย อะไหล่มีซ่อมบำรุงแน่นอนนะครับ เป็นค่ายตลาดมิตซูครับ รถ เจแปน นะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ชมได้เช็คได้นะครับ ขับสบายแรงประหยัดเลยครับ ดีเซลออโต้เทอร์โบครับ SUV Mitsubishi Pajero ครับ